เฮ้ยโล่งว่ะ โล่งว่ะ ก็โอเคครับทุกคนสวัสดี เอฟ ซี Phum Wave Zing แล้วก็คนที่ผ่านเข้ามาดูช่อง Phum Wave Zing กันทุกคนนะครับ โอเควันนี้เราจะมา ขี่พาเว็บดำไปถ่ายรูปกันนะครับโอ้พี่มาเร็วเกิน เออพาเว็บดำไปถ่ายรูปสักหน่อยนะครับทุกคนนะ
Okay.
ขี่รถเล่นแหละเออ ขี่รถเล่นไปถ่ายรูปอะไรพวกนี้ชิวๆทุกคน ก็สนามก็ไม่เปิดสักทีนะผมไม่ไหวแล้วนะขี่จนจะพังอีกแล้วทุกคนนะก็ยังไม่เปิดนะเออ <laughs> โอเคทุกคนไป ผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะทุกคนนะเพราะว่าผมก็อยากขี่ชิวๆอ่ะตอนเย็นๆ แบบว่าขี่ชิวๆเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรทุกคนนะเออดูกันไปเรื่อยๆ กินลมชมวิว เนี่ยบรรยากาศวันนี้โคตรดีเลยทุกคนนะเออได้ไปขี่รถเล่นกับเพื่อนๆนี่แบบว่า เอ้ยเอ้ยแบบว่าได้ไปแบบว่าสวนกับเพื่อนๆอะไรโหดกับเพื่อนๆนี่ก็เอ้ยเอ้ยเหมือนกันนะทุกคนนะ น้ำมันเราไม่ต้องเติมนะครับเพราะว่าของผมน้ำเก้าห้าเต็มถังนะตอนนี้มันเต็มถังแล้วล้นล้นล้นไปแล้วล้นไปแล้ว <laughs> ล้นไปแล้วเออเป็นไงเลยเกิน เออรู้สึกว่าหลังจากที่ผมเปลี่ยน เปลี่ยนยางกันกระชากมาทุกคนนะใส่เป็นยางกันกระชากแต่งนะรู้สึกว่าขี่ดีขึ้นว่ะไม่ขี่ลอยว่ะทุกคนนะเออ บิดติดมือดีนะนี่ขนาดขี่ช้าๆนะถ้าขี่เร็วๆเย็ดเด้อ ก็เราให้รถยนต์ข้างหน้าบังก็แล้วกันนะ เออ โอเค เราก็จะอยู่หลังๆนั่นทุกคนนะ ให้ลูกพี่เขาบังให้ทุกคนเออสถานการณ์มันไม่ปลอดภัย ตอนนี้ผมว่าว่างๆจะชวนน้องๆนะ ไป เที่ยวเขื่อนนะทุกคนนะ เออเที่ยวเขื่อนสักหน่อย เขื่อนเชี่ยวหลาน ที่สุราษฎร์ทุกคนนะ เฮ้ยกี่ร้อยว่ะ เฮ้ยกี่ร้อยว่ะ รู้สึกว่าล้อแบบ ขี่ร้อยนะทุกคนเออมันมัน ฟิลมันได้อะทุกคน อะไรเต็มถนนเลยวะอะไรวะ โอ้ เยโด ไม่เอาเกิน โอ้ย มันตกตลอดทางเลยทุกคนตรงนี้ก็ตกตรงโน้นก็ตก ไม่ก็ไม่ขึ้น เฮ้ย เฮ้ยโล่งว่ะ โล่งว่ะ เฮ้ย เออ <laughs> คนเรามันก็มีเสี่ยงกันบ้างอะทุกคนนะ ธรรมดา เสี่ยงก็ต้องจัดสักหน่อยสเตอร์สามสิบเอ็ดตอนนี้มันขี่ดีจริงอะทุกคนถ้าเกิดว่าบิดมาบิดมาแล้วก็ บวกกับไอ้ที่ผมทำล้อหลังไปใหม่อ่ะเออรู้สึกว่ามันขี่ดีขึ้นเยอะเลย รถมันแรงด้วยทุกคนนะเออไม่ใช่อะไร modify by ช่างพีนะทุกคน อ๋อไหนซอยกูลืมซอยเลยโอ้โหนี่หลงเลยเนี่ย อ๋อนึกว่าเสียงอะไร เสียงพวงกุญแจทุกคนนะ พวงกุญแจมัน ไปชนกับชุดสีนะเออผมนึกว่าเสียงอะไรดังแก๊กแก๊กแก๊กเนื้อพังเลยแต่เพิ่งบอกแรงเมื่อกี้ บรรยากาศดีทุกคนเดี๋ยวผมพาไปชมวิว ชมวิว เออหมาหมาหมาใจเย็นนะหมา ใจเย็นนะน้ำหมา น้ำหมาน้ำหมา ก็มีคนอยู่นะทุกคนนะ เออเขาก็มาเที่ยว ตอนเย็นๆยามเย็น ขับรถเล่นเย็นๆไทย นะ นี่นี่มอเตอร์จีพีคอร์ดคอร์ดคอร์ด เชดโด มีคนมาดงมาเดินเพลิดเพลินจิตใจ <laughs> แล้วก็จะมาถ่ายรูปนะทุกคนนะเฮ้ยเป็นไงบรรยากาศ ไม่อยากได้อะทุกคน บรรยากาศไม่อย่างสุดอะทุกคนเนี่ยเออ เออถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยกูมากูจอดถ่ายรูปเลย เออ นี่กุญแจบลูทูธ อืม มาเป็นไงเรียบร้อยลูกติด มาทุกคนมาถ่ายรูปถ่ายรูป เชด มันต้องหาอะไรลูกหินอะไรมาตั้งไว้อะทุกคนถ้าจะถ่ายอะคือแบบว่านะรถไม่ได้แบบว่าตรงๆไง เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ขอดูก่อนละกัน หุยสัตว์ฟ้าร้อง ฟ้าร้อง มาเดี๋ยวขอจอดถ่ายรูปแบบ ขอดูมุมดูอะไรหน่อยแล้วกัน นะ เออเดี๋ยวเอาไปทำปกคลิปเลย ปกคลิปเลย โอเค แล้วกูสวยยังวะทำไมรถกูมันสวยขนาดนี้วะนี่ไม่เข้าใจเลยจริงๆเราต้องดูเขาด้วยนะทุกคนนะเผื่อรถเขาจะออกมานะ เออจะขี่ออกมาแบบว่ากลับบ้านอะไรพวกเนี้ยเราก็นี่ลูกลูกหินเราก็ปาเขานะไม่ใช่ทุกคนเออเราก็หลบรถให้เขาดิเออจะเอาลูกหินปาเขาทำบ้า บ้าป่ะก็ตอนนี้ทุกคนจะสังเกตว่าเสียงผมเหมือนเหนื่อยๆนะคือ ไม่ใช่เหนื่อยอะไรทุกคนนะแบบว่า สายรัดที่หมวกเนี่ยมัน รัดคอผมมากเลยโอ้ยใหญ่เกิน รู้ว่าได้ปะ ได้ปะ อืมได้เลยได้ก็ได้เฮ้ยรถมารถมารถมาเราต้องหลีก ต้องหลีกให้เขา เราเป็น คนเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เฮ้ยมึงอย่าไหลนะถ้ามึงไหลถ้ามึงไหลออกจากนี้ที่อยู่ตรงนู้นนะ เออ ไอ้เหี้ยรถกู เยส เยสโคตรเอาเห็นไหมทุกคนเห็นไหม เยสโคตรเอา สุดตกแบบ เชด เชด โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดให้มั่วให้หมดนะอย่ากดเลิกติดตามกันละกันโอเคทุกคน ไปแล้วขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เว็บที่ดีต้องมีอะไรบ้าง วิบวับเก้า หนึ่ง มีความน่าเชื่อถือจากการฝากถอน สามารถทำได้ภายใน สามสิบ วิด้วยตัวเอง สอง รวมเกมทุกค่ายไว้ในที่เดียว สาม ไม่ต้องโยกเครดิต คืนยอดเสียทุกเดือน อย่าลืมแอดไลน์มาที่นี่ แอดวิบวับเก้า